ฤดูหนาวเลื่อนไปอีก ฝนแรงกระหน่ำไม่หยุด คืนนี้รับฝนแรง 46 จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอังคารที่ 31 ตุลาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง พื้นที่สีเหลือง เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินอยากจะขอบอกว่าในด้านของฤดูหนาวนะครับ ตอนแรกนะครับว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนตุลาคม ทีนี้นี่โมเดลเปลี่ยนนะครับ ยังคงมีฝนตกเข้ามานะครับ บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างๆนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง ฝนยังไม่หมด จึงเลื่อนการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ น่าจะเลื่อนไปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไม่น่าจะเกินวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ แอดมินคาดว่า ส่วนนะครับ เพราะอะไรจึงเลื่อนการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวออกไปอีกเล็กน้อย เพราะเนื่องจากนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในด้านของลมที่พัดเข้ามาปกคลุม จะต้องรอในด้านของลมเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมประจำฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ในด้านของลมที่เปลี่ยนทิศแล้ว ยังคงต้องมาดูในด้านของอุณหภูมิที่ลดลงต่ำกว่า 23 องศาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในช่วงนี้ในด้านของอุณหภูมิที่ลดลง ยังคงมีความสวิงตัวนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ยังไม่ต่ำกว่า 23 องศาเป็นส่วนใหญ่ ส่วนนะครับปัจจัยที่ 3 คือในด้านของฝนที่ตก ปริมาณของฝนยังไม่ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ 31 ตุลาคมนี้ ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ก็จะไล่ความชื้นลงสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอย่างชัดเจนแล้วนะครับ และเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ไม่น่าจะเกินวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ต้องรอในด้านของกรมอุตุที่จะออกมาประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วถามว่าในวันนี้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองไหมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้แทนนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ในขณะนี้ได้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ และจะค่อยๆแผ่ซึมลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ แต่ยังไม่หนาวนะครับ จะมีอากาศเย็นแผ่วๆเข้ามาในตอนเช้า และในบางพื้นที่จะมีหมอกเข้ามานะครับ ซึ่งปริมาณฝนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับ ส่วนนะครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างนะครับอ่าวไทยทางตอนล่างภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับระวังฝนตกหนักฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างมีฝนปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนอันดามันคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับซึ่งบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและจะค่อยๆแผ่ซึมลงมาปกคลุมภาคอื่นๆนะครับดังนั้นฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะค่อยๆลดลงตามลำดับหลังจากนี้เป็นต้นไปและเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการส่วนพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองตลอดทั้งช่วงและจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้จากในด้านของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณพื้นที่ช่องแคบมาลากาทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2566 พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศา และสูงสุด 28-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ